โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ โอเคครับในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในซีรีส์นะครับ 30 วันหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 เนี่ยคลิปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านอย่าลืมย้อนกลับไปดู เพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยผมจะนะครับมีแนะนำอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรนะครับวันละสัก 1-2 อย่างนะฮะมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านภายใน 30 วันเนี่ยมัน easy มันง่ายแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยท่านจะงงๆอ่ะท่านจะงงๆว่าเฮ้ย30 วันทำไมชีวิตดีขึ้นจังวะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะฮะรับรองเลยว่ามันแบบง่ายแบบสุดๆเลยจริงๆนะฮะง่ายจนแบบ อีหยังวะง่ายจัดเลยนะฮะโอเคครับ ในวันนี้ครับเราจะมาลุยกันในหัวข้อเรื่องนะฮะ5สูตรเพิ่มกล้ามเนื้อไวสุดๆด้วยโปรตีนธรรมชาตินะครับ คืองี้ฮะสำหรับเรื่องของการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะอะไรรู้ไหมครับมันมีการวิจัยแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านอายุ30 ปี พอเข้าปีที่31มวลกล้ามเนื้อจะลดปีละ 1% ไปเรื่อยๆ และเมื่อเทียบกันนะฮะถ้าคนหนึ่งนะครับมวลกล้ามเนื้อลดไปเรื่อยๆกับอีกคนนึงนะฮะมวลกล้ามเนื้อเนี่ยคงที่หรือเพิ่มขึ้นคนที่มวลกล้ามเนื้อคงที่หรือเพิ่มขึ้นจะอายุยืนจะหุ่นดีกว่าจะมีโรคเรื้อรังต่ำจะมีไขมันน้อยจะมีชีวิตที่ดี คือชีวิตมันดีอะถ้าท่านเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แต่คราวนี้เนี่ยมันมีความสับสนอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากเช่น อ๋อเราจะต้องทานโปรตีนเสริมนะเราจะต้องกินผงแบบนี้นะเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อโน่นนี่นั่นเอาง่ายๆว่าผมเนี่ยนะฮะไม่ได้กินพวกผงโปรตีนอะไรเลยทั้งสิ้นเพื่อพิสูจน์ให้ดูครับว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเกี่ยวเลยนี่หว่าว่าจะต้องกินผงโปรตีนแล้วแบบเอางี้แล้วกันเนี่ยอ่ะผมว่ามันก็ไม่เล็กนะฮะกล้ามผมเนี่ยมันก็ ประมาณนี้นะฮะมือผมนี่ใหญ่นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดท่านไม่ได้ต้องการที่จะมี กล้ามเนื้อใหญ่ไปกว่าผมเนี่ยท่านก็ไม่จำเป็นต้องกินพวกเวย์โปรตีนเลยหรือว่าผงชงแทนทดแทนอาหารอะไรที่เขาขายกันเยอะแยะโอเคแต่ว่าถ้าท่านอยากที่จะมีกล้ามแบบนักเล่นกล้ามแล้วท่านเล่นเวททุกวันแล้วก็ชีวิตท่านอยู่ในยิมนะฮะแล้วก็ท่านต้องไปประกวดกล้ามอะไรเงี้ยอันนี้ ขออนุญาตแยกออกไปนะฮะเพราะว่ามันมีรายละเอียดนะฮะเขาเป็นนักกีฬาแต่ถ้าท่านเป็นคนปกติอยากหุ่นดีสุขภาพดีมองตัวเองในกระจกใส่เสื้อผ้าแล้วดูดีมีอายุยืนยาวนะฮะแล้วก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับการมานั่งกินอาหารเสริมทุกวันเนี่ยผมบอกเลยว่า5สูตรเพิ่มกล้ามเนื้อไวสุดๆด้วยโปรตีนธรรมชาติเนี่ยโคตรสำคัญกับชีวิตท่านเลย นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยฮะว่ายิ่งข้อแรกเนี่ยจะยิ่งย้อนแย้งกับความคิดที่ท่านเคยรับทราบมาใน หลายสิบปีที่ผ่านมาหรือประมาณ50ปีที่ผ่านมานะฮะเพราะว่า ความรู้ในปัจจุบันเนี่ยอัปเดตเร็วมากนะฮะแล้วก็มันไม่มีปิดกั้น ทางโลกแล้ว โลกทั้งใบเราต่อเนื่องกันหมดแต่ก่อนเรารู้จักที่ประเทศไทยใช่ไหมจะไปเรียนต้องบินนั่งเครื่องบินไปเรียนเมืองนอกแล้วเอาความรู้กลับมาเดี๋ยวนี้เมืองนอกเขา นักวิจัยเขามากมายกว่าประเทศไทยเยอะฮะแล้วก็มีความรู้ที่อัปเดตมากๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการกินแบบ LCHF คือแป้งต่ำน้ำตาลต่ำไขมันดีสูงนะครับแล้วก็โปรตีนพอดีพอดีหรือ Healthy Ketogenic Diet นะฮะก็พัฒนาเหนือล้ำ ไปมากๆแล้วซึ่งคนไทยนี่ยังแบบรู้น้อยมากแล้วคนรู้เนี่ยก็เบาหวานหายไขมันหายความดันหายกันไปหมดแล้วไม่ต้องกินยาแหละนะฮะก็ดีแบบมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการทำ IF ก็สำคัญมาก intermittent fasting นะครับถ้าทำถูกต้องเนี่ยชีวิตท่านยืนยาวแน่นอนนะฮะหุ่นท่านดีแน่นอนท่านชะลอวัยแน่นอนนะครับคราวนี้ข้อแรกที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันย้อนแย้งกับความเชื่อเก่าๆของเราคืออะไรหนึ่งคือการเลือกเนื้อสัตว์ครับ มี ความเข้าใจผิดเยอะมากว่าถ้ากินเนื้อแดงจะเป็นมะเร็งไม่เกี่ยวเลยครับมีวิจัยแค่แบบเล็กน้อยมากๆซึ่งความน่าเชื่อถือเนี่ยไม่เยอะอะเอางี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ลักษณะการกินเนื้อแดงของเขาเนี่ยก็กินแบบผิดๆถูกๆนะฮะไม่ได้กินได้ถูกต้องนะฮะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือผมแนะนำว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยท่านก็ไม่ใช่ว่า ผมบอกว่าเนื้อแดงกินได้ท่านก็จะกินแต่เนื้อแดงเอ้ยงี้มันไม่ใช่เรื่องมันก็ต้องกินให้มันหลากหลายนะฮะเนื้อแดงแค่ หมูเป็ดเนื้อวัวก็กินไปเนื้อแกะก็กินไปแต่ก็สลับกับเนื้อขาวบ้างไก่ปลาอาหารทะเลก็กินได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรไข่ก็กินได้นะฮะสิ่งที่สำคัญคือผมแนะนำว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์อยากให้มีไขมันแทรกนิดหนึ่ง คือทำไมต้องมีไขมันแทรกนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีไขมันแทรกโปรตีนบวกไขมันนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะไม่ใช่ไปกินหมู3ชั้นทีเป็น10ชิ้นนะชอบมีคนแบบเข้าใจผิดแล้วก็เลื่อยเปื่อยนะฮะคือนิดหน่อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ การกระตุ้นอินซูลินของโปรตีนบวกไขมันเนี่ยจะต่ำกว่าการกระตุ้นโปรตีนเพียวๆการกินโปรตีนเพียวๆมันจะกระตุ้นอินซูลินมากกว่าคือเทียบกับสะโพกไก่ติดมันนิดหนึ่งติดหนังนิดหนึ่งนะฮะ จะทำการกระตุ้นอินซูลินที่น้อยกว่าอกไก่ ที่ไม่มีไขมันเลย คือเรามีความเชื่อว่ากินอกไก่ไม่มีไขมันเลยจะดีต่อสุขภาพแล้วเราก็กินไขมันน้อยลงมากๆจนในปัจจุบันภาวะฮอร์โมนของคนเริ่มมีความผิดปกติเพราะไม่กินไขมันดีเลยนะฮะคราวนี้ไขมันจากสัตว์เนี่ยถือเป็นไขมันอิ่มตัวที่เป็นไขมันดีแต่ก็ไม่ใช่กินเท่าไหร่ก็ได้นะก็กินให้มันสอดแทรกไปพวกนี้จะกระตุ้นอินซูลินต่ำแล้วกระตุ้นอินซูลินต่ำมันดีไงอ่ะ กระตุ้นอินซูลินต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้ดีจะไม่เสี่ยงเบาหวานร่างกายไม่ดื้ออินซูลินนะครับ ระบบฮอร์โมนจะดีจะสร้างกล้ามเนื้อเป็นเตาเผาพลังงานได้ดีดังนั้นผมแนะนำว่า หมูเห็ดเป็ดไก่ติดมันนิดหน่อยไข่ทั้งฟองรวมไข่แดงนะฮะวันหนึ่ง 2-3 ฟองไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับสบายๆนะครับ <coughs> คราวนี้ครับ สูตรที่2ครับคือให้เพิ่มถั่วเปลือกแข็งในมื้ออาหาร คือต้องบอกงี้ฮะถั่วเนี่ยมันมีอยู่2แบบใหญ่ๆเปลือกแข็งกับเปลือกอ่อน นะถ้าเปลือกแข็งเนี่ยนะครับ เขาจะมีไขมันดีสูงและโปรตีนกำลังดี แต่ถ้าถั่วเปลือกอ่อนนะฮะถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วขาวถั่วแดงถั่วดำอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่เขาจะมีแป้งสูง ไม่ค่อยมีไขมัน แต่ว่าก็มีโปรตีนพอดีพอดี ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านกินถั่วเปลือกอ่อนเยอะเกินไปท่านจะได้แป้งเยอะเกินไปซึ่งถ้าเราลดน้ำหนักอยู่การที่เราทานแป้งเยอะเกินไปเช่นมากกว่า150กรัมต่อวันเนี่ยการลดน้ำหนักจะยากเพราะแป้งส่วนใหญ่แป้งและน้ำตาลก็จะกลายเป็นไขมันสะสมได้เร็วที่สุดและก็กระตุ้นอินซูลินมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะนั้นการเพิ่มถั่วเปลือกแข็งในมื้ออาหารถั่วเปลือกแข็งมีอะไรบ้างแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทแมคคาเดเมียนะครับถั่วลิสงก็ได้นะครับจนไปถึงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าสลับกันทานนะครับอะโวคาโดก็เพิ่มได้นะฮะวันหนึ่งครึ่งลูกกำลังสวยนะครับก็มีทั้งโปรตีนมีทั้งไขมันดีดีแบบโคตรๆเลยนะครับต่อมาครับ ข้อที่3ครับนั่นคือการทานโยเกิร์ตซึ่งโยเกิร์ตที่ผมแนะนำคือโยเกิร์ตรสธรรมชาติและเป็นกรีกโยเกิร์ตจำไว้เลยนะฮะโยเกิร์ตที่ดีที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้จริงคือกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติไขมันปกติเน้นเลยนะไขมันปกตินะครับนะพิมพ์มาเลยโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติไขมันปกติหรือภาวะที่เรียกว่า full fat ถ้าเขาเขียน 0% fat เนี่ยอย่าได้ไปซื้อมากิน นะฮะคือมันเป็นยุคนิยมอะว่าคนต้องกิน 0% fat อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันไม่ดีไงหมายถึงว่าเขาเอาของดีๆอะคือไขมันดีเนี่ยออกจากกรีกโยเกิร์ตแล้วก็เอาของที่แบบ เหมือนเหลือมาแล้วอะท่านก็มากินอย่างนั้นน่ะอารมณ์อย่างนั้นเนี่ยคือเอาของดีออกไปหมดแล้วเหลืออะไรก็ไม่รู้แล้วท่านก็กินไปแล้วท่านก็รู้สึกว่าสุขภาพดีจริงๆไม่ได้กรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยนะฮะที่มีน้ำตาลต่ำอย่างน้อยเนี่ย ถ้าถ้วยหนึ่งกล่องหนึ่งก็ควรจะต่ำกว่า5กรัมอย่างเงี้ยสามารถทานได้นะฮะได้ทั้งโปรตีนได้ทั้งไขมันดีได้ทั้งแคลเซียมได้ทั้งโปรไบโอติกนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสดชื่นแบบสุดๆนะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะฮะกินในมื้ออาหาร มาต่อข้อที่4ครับผมก็เลยแนะนำว่าท่านควรจะหยุดผงชงทุกชนิด ผงชงโปรตีนนะผงชงลดน้ำหนักนะครับคือผมอยากให้ท่านเริ่มทานอาหารธรรมชาติมากกว่าเพราะร่างกายของเราชอบธรรมชาติมากกว่าอยู่แล้วครับ พวกโปรตีนชงโปรตีนผงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น plant based หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะข้อดีของเขาคือดูดซึมเร็วสำหรับผู้ป่วยที่ ไม่สามารถทานอาหารปกติได้เนี่ยผมว่ามันก็เลือกได้ก็ทานได้นะฮะหรือว่าคนที่ทานอาหารไม่ได้จริงๆเป็นภาวะทุพโภชนาการนะฮะระบบย่อย มีปัญหาอาจจะกินก็กินอันนี้ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเป็นคนปกติ มันก็ไม่ควรจะทานป่ะ ท่านเดินออกไปประเทศไทยอย่างเงี้ยโอ้โหของกินนี่โคตรมากมายท่านจะมานั่งกินอาหารชงอาหารผงเพื่ออะไรเนี่ย มีผงชงหลายอย่างที่ผมก็บอกว่าเฮ้ยโอเคสามารถทานได้เช่นนะฮะ ผงโปรไบโอติกอย่างนี้ทานได้ฮะคอลลาเจนเสริมพวกแบบกล้ามเนื้อข้อต่ออย่างนี้ก็ทานได้ไม่ได้มีปัญหาผมไม่ได้ห้ามทุกผงนะฮะแต่ไอ้ผงลดน้ำหนักเนี่ยถ้ารู้ได้ไงว่าในนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใส่ยาอะไรพิสดารที่มันไปกดระบบประสาทเนี่ย นี่ก็เพิ่งมีตรวจจับกันเนี่ยจับกันอีกแล้วนะคือผงลดน้ำหนักกินเข้าไปเอ้ยไม่หิวเลยก็แน่เขาแอบใส่ยาลดน้ำหนักให้ท่านแล้วมันเป็นยาลดน้ำหนักที่ผิดกฎหมายไง และไอ้ยาลดน้ำหนักเนี่ยมันทำให้ระบบประสาทเราเสียไปเขาขายท่านแล้วท่านกินแล้วท่านจ่ายตังค์แล้วเขาไปไหนเราก็ไม่รู้ ส่วนท่านมาโรงพยาบาลเพราะว่ามีประสาทหลอนเนื่องจากว่าไอ้ที่ทานอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันบริสุทธิ์จริงหรือเปล่าอ่ะ คราวนี้ถ้าบอกว่าเอ้ยที่เราทานอยู่เป็นผงโปรตีนบริสุทธิ์จริงข้อดีมันคือดูดซึมเร็วอย่างที่ผมบอกแต่ข้อเสียมันคือดูดซึมเร็วเช่นกัน พอดูดซึมเร็วเนี่ยภาวะที่อินซูลินเราจะโดนกระตุ้นเนี่ยมันจะเยอะมันจะกระชากแล้วมันจะทำให้เราสะสมไขมันได้ง่ายนะครับให้สังเกตว่าเวลาเรากินผงชงลดน้ำหนักเนี่ยในช่วงแรกถ้าเรากินแทนมื้ออาหารเนี่ยน้ำหนักมันก็ลดอยู่แล้วฮะ 2-3 เดือนแรกอะแต่หลังจากนั้นมันจะนิ่งๆแล้วท่านจะต้อง ทานอย่างอื่นเพิ่มที่เขาขายมานู่นนี่นั่นโน่นเติมนิดสิคะคุณพี่เติมนั่นหน่อยสิคะคุณพี่ นะฮะสรุปไปไปมาๆเนี่ยมียาอยู่เต็มกำมือเลย นะท่านก็กินทั้งผงชงกินทั้งยาเนี่ยนะฮะแล้วก็ สรุปแล้วก็ กินยาเยอะกว่าคนป่วยอีกเอ้ยไอ้นี่มันใช่ชีวิตที่ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคิดดีๆนะ แล้วต่อมาข้อที่5คือทานอาหารว่างที่มีโปรตีนสูง คือโดยปกติเนี่ยผมแนะนำว่าให้ท่านทานเป็นมื้อนะฮะ คนสุขภาพดีทานวันหนึ่งไม่เกิน3มื้อคนสุขภาพดีมากทานวันหนึ่งไม่เกิน2มื้อคนสุขภาพดีสุดๆนะครับก็ทานมื้อเดียวบ้างบางวันหรือที่เรียกว่า OMAD one meal a day เพื่อให้ร่างกายเกิดภาวะ autophagy หรือภาวะที่เอาเซลล์ตัวเองเก่าๆเนี่ยกลืนกินเซลล์ตัวเองแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเป็นสไตล์การย้อนวัยแบบ automatic โดยไม่ต้องฉีดยาเข็มแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะซึ่งไอยาที่เขาว่าดีว่าดีเดย์เนี่ยสู้การทำ IF ทำ autophagy ไม่ได้เลยนะครับคราวนี้แต่ถ้าเกิดเราหิวจริงๆถ้าเราหิวจริงๆอยากทานขนมหวานอยากทานอาหารว่างเพราะเราเพิ่งเริ่มทำ IF หรืออะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกให้ท่านดื่มน้ำก่อนสัก 1-2 แก้วนะแล้วนั่งรอสัก5นาทีถ้าท่านหิวจริงๆนะฮะก็ค่อยทานสิ่งที่ผมแนะนำให้ทานท่านควรจะมีไข่ต้มเก็บไว้ที่บ้านนะฮะแบบปอกแล้วสัก3ฟองอะไรอย่างเงี้ยหิวเมื่อไหร่หยิบมากินนะฮะหรือว่ายังไม่ปอกก็เก็บเอาไว้ได้นะฮะมันเก็บได้นานนะฮะถั่วต่างๆนะครับถั่วเปลือกแข็งกรีกโยเกิร์ตนะครับพวกเนี้ย แทนกับขนมกบกรุบกรอบอ่ะท่านต้องล้างตู้เย็นของท่านล้างตู้ของท่านมันก็จะทำให้ชีวิตของท่านมีสุขภาพดีนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูกันครับวันที่7นะฮะ ว่าควรจะทำอะไรบ้างนะฮะสำหรับวันที่ 1-6 เนี่ยนะครับก็อยู่ในบทที่ 1-6 ท่านไปไล่ตามดูแล้วกันนะฮะส่วนวันที่ 7 เนี่ยผมแนะนำให้ท่านเติมโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะฮะติดมันได้บ้างนิดหน่อยนะครับกินแล้วอร่อยด้วยแล้วก็ไม่กระตุ้นอินซูลินด้วยอาหารทะเลต่างๆสามารถทานได้สลับกันไปไข่รวมไข่แดงไม่ต้องเอาไข่แดงออกนะเขาดีมากนมถั่วเห็ดดีมากๆเติมในมื้ออาหารไม่กินนอกมื้อนะครับเขาจะช่วยเพิ่มกรดอะมิโนจำเป็นนะฮะกรดอะมิโนเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆเพิ่มมวลกล้ามเนื้อกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีแบบสุดๆเลยอันนี้จำเป็นมากๆนะฮะต้องเลยนะครับ คราวนี้สำหรับท่านที่แบบเขาเรียกว่าอยากจะ ลดน้ำหนักสัก5กิโลภายในสัก 1-3 เดือนนะครับผมก็แนะนำครับคลาสเรียนนี้ผมเพิ่งเปิดมาเพราะมีคนถามกันเยอะนะครับสำหรับลดไขมันทั่วร่างใน 21 วันนะฮะเป็นคลาสเรียนที่เขาเรียกว่ากำลัง active อยู่นะฮะอันนี้ 3 ปีผมเพิ่งเปิดครั้งเดียวนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ไปจอยกันได้นะฮะอันนี้จะเข้มข้นกว่าบทเรียนที่ผมสอนในวันนี้ประมาณสัก 3-5 เท่านะครับแล้วก็ระยะเวลาต่อบทเนี่ยประมาณสัก 45-1 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วแต่บทเรียนนะครับ21 บทเรียนหลักในบทเรียนเนี่ยก็จะมีภารกิจให้ทำนะฮะ 3-5 ภารกิจนะฮะแต่ท่านไม่ต้องมาส่งการบ้านอะไรนะท่านเรียนแล้วก็ท่านเรียนที่ไหนก็ได้นะฮะสบายๆเรียนวันไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ เขาเรียกแบบชิลๆเลยเรียนได้ตลอดเวลานะครับบทเรียนพร้อมหมดแล้วนะครับทั้ง 21 บทเรียนหลักนะครับแล้วก็ยังมี 9 บทเรียนโบนัสเป็นแบบพิเศษนะครับจัดไปให้อีกนะครับแล้วก็ยังมีไลฟ์สดนะครับรอตอบคำถามภายในปีนี้อีกนะครับอีก 10 ครั้งนะฮะก็ถ้าสนใจไปจอยกันได้เพื่อนๆก็เยอะมากๆแล้วนะครับก็ลุยกันสนุกสนานนะฮะความสำเร็จก็มากมายนะฮะก็คือถ้าท่านไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกอะฮะ คลิปนี้นะฮะ The Fat Loss Master Class นะครับคลาสนี้นะฮะก็จัดเตรียมให้ท่านครบตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือระดับกลางนะฮะได้หมดนะฮะท่านที่ไม่ชอบออกกำลังกายไม่มีเวลานะครับงานยุ่งนะครับทานอาหารแบบไม่อยากจะเคร่งมากนะฮะคลาสนี้เหมาะมากเริ่มอายุเยอะนะครับแล้วก็แบบอยากจะเน้นแบบลดน้ำหนักได้แต่แบบชิลๆหน่อยนะฮะคลาสนี้เหมาะมากนะครับเหมาะแบบโคตรๆเลยถ้าใครสนใจนะฮะผมก็แนะนำเลยจริงๆนะฮะก็อยากให้เรียนกันนะฮะมันจะคุ้มค่าที่สุดในชีวิตของท่านครั้งหนึ่งเลยล่ะผมมั่นใจอย่างนี้นะครับก็ท่านสามารถรับราคาพิเศษได้ที่ LINE @Dr. Top Store นะครับสมัครครั้งเดียวแล้วก็ท่านเรียนซ้ำฟรีได้ตลอดชีวิตนะฮะในช่วงนี้ผมมีราคาลดให้ 70-80% เลยนะฮะก็ลองทักกันไปที่ LINE @Dr. Top Store ครับหวังว่าจะมาเจอกันในคลาสแล้วก็ลุยไปด้วยกันประสบความสำเร็จได้ไปด้วยกันครับมีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนครับไปลุยกัน